นิ้วโป้งอยู่ไหน นิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่ สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี ไหนนิ้วชี้อยู่ไหน อยู่ไหนลูก นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี นิ้วกลางลูก นิ้วกลาง อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี อยู่ไหน นิ้วนางอยู่ไหน จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ นิ้วก้อยอยู่ไหน อยู่นี่ อยู่นี่จ้ะ ไปก่อนนะ สวัสดี มือฉันอยู่ไหน ยกสูงลูก อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ ไปก่อนนะ สวัสดี เก่งมากค่ะ